สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะผัดฉ่าปลาน้ำเงิน ปลาน้ำเงินนี้เราเอาไปทอดแล้วนะครับ ทอดแล้วเราก็จะเอามาผัดฉ่านะครับวันนี้เราจะมาผัดฉ่าสูตรพริกแกง เครื่องผัดฉ่า ผัดฉ่าปลาน้ำเงิน แบบทอดครับท่านผู้ชม เดินดินกินเที่ยว นี่ครับปลาทอดเราต้องทอดนะครับ ปลาน้ำเงินทอดเพื่อที่จะเอามาผัดฉ่านี่เครื่องผัดฉ่า และนี่เราจะผัดแบบพริกแกงครับท่านผู้ชม นี่เป็นพริกแกง ผัดฉ่าปลาน้ำเงินทอด ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป วันนี้เราจะผัดแบบพริกแกงนะครับท่านผู้ชม นี่คือพริกแกง ใส่เลย ผัดพริกแกงให้หอม หยอดน้ำนิดนึงครับ ช่วงปรุงเครื่อง น้ำมันหอย ซอสปรุงรส ชูรส น้ำตาล ผงปรุงรส น้ำปลา ผัดไปครับท่านผู้ชม โอ้ ลืมกดกล้องครับท่านผู้ชม มีใส่นี่แล้ว เดาะน้ำ แม่ลืมกดกล้องได้ นี่เราใส่นี่เลยนะครับ ชุดผัดฉ่า นี่พระเอกของเรา ใส่เลย อืม
เราจะผัดแบบแห้งๆสักหน่อยนะครับ
อ่าหิวข้าวเลยไง <laughs> ผัดฉ่าปลาน้ำเงินจ้า เลย
ตอนนี้เราก็ผัดเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเป็นไงครับ สีสันน่ากินไหมครับ มาเรามาตักใส่จานกันเลยครับท่านผู้ชม
ตักเลยครับท่านผู้ชม ผัดฉ่าปลาน้ำเงินทอด วันนี้เราผัดสูตรแบบทอด
อื้อหือ หอมมากๆ หอมกลิ่นผัดฉ่าจังเลยครับท่านผู้ชม
อืม เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ผัดฉ่าปลาน้ำเงินทอด เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม
ผัดฉ่าปลาน้ำเงินทอด เป็นกับข้าวก็อร่อย กับแกล้มก็ยิ่งดีครับท่านผู้ชม
ในกระทะก็ยังเหลืออยู่นะครับท่านผู้ชม ผัดฉ่าปลาน้ำเงิน
เมนูนี้รับรองอร่อยครับ สุดยอดครับเมนูนี้ สีสันโดนใจใครบ้างไหมครับ จะเป็นกับข้าวก็ดี กับแกล้มก็อร่อยนะครับท่านผู้ชม ลองไปทำดูกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ